งานเข้าเจมส์จิรายุเจอโฟมช็อต feel อีกแล้วถึงกับไปไม่ถูก
สวยปะ
เหมือนได้แฟนใหม่เลยอะ
อยากได้ใหม่เหรอ
เรื่องช็อต feel หนุ่มเจมส์ต้องยกให้กับสาวโฟมจริงๆ เมื่อล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันไปออกงานสวมชุดราตรีใส่สูทหล่อสวยกันสุดๆด้านสาวโฟมถึงกับต้องถามสามีว่าสวยไหม งานนี้หนุ่มเจมส์ก็เอาใจหนักมากหยอดคำหวานว่าสวยเหมือนได้แฟนใหม่ แต่งานนี้สาวโฟมถึงกับช็อตถามกลับหนุ่มเจมส์ไปแบบพีคสุดๆ
เมื่อคุณออกงานกับภรรยาครั้งแรก
สวยปะ
เหมือนได้แฟนใหม่เลยอะเหมือนได้แฟนใหม่เลยอะ
อยากได้ใหม่เหรอ
เล่นเอาคุณสามีถึงกับงงว่าออกมาทางนี้ได้ยังไง ทำบรรดาแฟนๆแห่แซวว่าพองานเข้าซะแล้วกันยกใหญ่ เรื่องช็อต feel กันนี้เป็นสไตล์ของคู่นี้จริงๆค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่เริ่มมาไลฟ์สดด้วยกันแรกๆ ก็มีโมเมนต์ความฮาของสาวโฟมและหนุ่มเจมส์ในทำนองนี้ออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆเลยด้วย
ทำไมมันม่วงเฉดนี้วะ
ไปอยู่ไหนมาไม่ได้พูดเนี่ย
อะไรนะ
ไปอยู่ที่ไหนมาไม่ได้พูด
ช็อตอีกแล้วช็อตอีกแล้ว
แต่ต่อให้ภรรยาคนสวยจะช็อต feel หนักแค่ไหน หนุ่มเจมส์ก็ยอมหมดแถมยังชอบมากๆ ออกมาบอกเลยว่าการที่โดนสาวโฟมช็อต feel แบบนี้มันน่ารักดี แถมเป็นเจ้าตัวเองด้วยที่ชอบไปกวนฝ่ายหญิง เลยทำให้ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของภรรยาสาวนั่นเอง
เพราะว่าผมชอบเพราะว่า moment นั้นมันน่ารักดีปกติเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาช็อตมาอะไรตลอดเวลาหรอกครับคือเขาก็เป็นคนน่ารักปกติ
บอกเลยว่าคลั่งรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคู่นี้ถึงได้คบหากันมานานเป็นสิบปี แถมยังมั่นคงมากๆ จนได้จับมือกันเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
So love me like you do, la la, love me like you do, love me.
แถมล่าสุดก็ยังประกาศข่าวดีว่าสาวโฟมได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าเป็นการประกาศท้องที่เซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะสาวโฟมเองก็ได้ออกมาเปิดคลิปนาทีที่รู้ว่าตัวเองท้องในตอนที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศกับหนุ่มเจมส์พอดี เป็นเหตุให้ได้เซอร์ไพรส์ฝ่ายชายบนเครื่องบินกันไปเลย ทำคนซึ้งน้ำตาไหลกันหมด
I love you. I love you in every universe.
งานนี้หลายคนก็อดรอคอยไม่ได้ที่จะได้เห็นหนุ่มเจมส์ในบทบาทของคุณพ่ออย่างเต็มตัว พร้อมพากันแห่แชร์โมเมนต์ว่าที่คุณพ่อเวลาอยู่กับ baby ออกมากันเต็มโซเชียล บอกเลยสายตาอ่อนโยนมากๆ งานนี้เจมส์จีน้อยลืมตาดูโลกเมื่อไหร่ หนุ่มเจมส์คงได้กลายเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นที่สุดอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านสาวโฟมแม้ตอนนี้จะกำลังตั้งท้อง baby น้อยอยู่ แต่เจ้าตัวก็ยังทำหน้าที่เป็นภรรยาที่น่ารักอย่างมาก เธอมักจะยังคงอัพคลิปวิดีโอทำอาหารให้สามีทานอยู่บ่อยๆ แถมยังดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่างคลิปล่าสุดที่เธอออกกำลังกาย คลิปนี้เธอเล่าว่าเป็นช่วงที่เธอยังไม่รู้ว่าตัวเองตั้งท้องแล้ว จึงออกกำลังกายหนักไปหน่อย แต่อย่างไรลูกก็ปลอดภัยดี งานนี้ก็รอติดตามพัฒนาการของคุณแม่และลูกน้อยกันไปยาวๆได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งชื่อลูกสาวโฟมและหนุ่มเจมส์ก็บอกว่าให้ทุกคนช่วยคิด แล้วจะโหวตเลือกกัน เบบีน้อยจะได้เป็นชื่อไหนก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาอัปเดตอีกทีละจ้า